วันนี้เราก็มาบองไตรครับวันนี้ นะครับพี่บรวยของเราครับบองไตรครับผม
เปลี่ยนที่เรา
เปลี่ยนครับเปลี่ยนบองไตรครับผม
ต้องเปลี่ยน
นี่ครับ บองไตรครับผมเนี่ย นี่ครับกูครับกู
ใจ
โกใจโกไม้ครับ พร้อมแล้วครับพร้อมมาแล้วครับ เมื่อกี้เราได้ปลากรันหนึ่งตัวครับผม ปลาหมอครับปลาหมอไตรกรันครับตอนนี้เราก็จะบองแล้วครับ
เออเริ่มเลิศ
อุ้ยลูก
โอ้
กูจะน้ำบอมยันบอมยันหนูบอมยัน นู่น ปุยลงไหม
ปุยนา
ปุยทุ่มหลัก
นักเสียดาย
อ๋อนักเสียดาย
ว่าคุณเงี้ยทุ่มลง
คุณเงี้ย
คนเงี้ย
คุณเงี้ย
คุณเงี้ย
เสื้อคนเงี้ย
ไอ้ใบ วิจอดอะไรเองจูดีอะไรจูดี
ตามจรุงเนาะจะตามจรุง
มือเนี่ย เคย
เอ้ย
ยี่
ถึงจะตาเฮีย ปะตะกุนเงี้ย
ปะตะกุนเงี้ยเงี้ยจอดอะไร
เคยตื้อเป็นจูกแล้วอ่ะ
ตึกก็จะโรยตึกวิจัยใจคาเลยนะสระ ตึกนี่แม่น่ะ
ว่าไอ้ rồi này cho nó này cho lông
เอ็น
ô anh cái con nữa anh
ไปตัว
ปลอดภัย เดือดเดือ หนึ่งสองสาม จะนับ โอ้เด็กคุยมันนี่
ปลาเผา
ครับปลาครับปลาครับ
มาเพื่อนเอ้ย
นี่ครับปลาครับผมจะนับเลยครับเนี่ยมันก็เจงครับเนี่ย มันก็เจงเลยครับ โอ้เมียนมวยติด
อ่ะ
ผมจะนับ
ผมว่าไหมตอนนี้
วันนี้ติด
ไก่บ้านจับมือเลย
นี่
ไก่จะมวยมันให้ใจเลยไอ้ไก่จะเอ้ยเปิดอ่างมวยหน่อย
ตอนนี้ซึมนี่
ทุ่มเด้อ
ไก่กอเลิกแยกทำเมนเซียนวิอิลกี
ได้ทัดรอเด้อ
ไก่มันดัดเนาะ
ไก่มันเด้อ นี่เราไก่กอมูเลยโอ้ย
ต้องอยู่ที่นี่กัน
นี่
โน่นข้างนอกเลยไปก็ใบจอตัว เฮ้ยไปไหนมาเนี่ย
อ๋อเด้อ
นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับหน้าถ่องท่องเลยน้องหนู
เออเนี่ยวัดฟองนี่
ยาไปซบ
เด้งขึ้น
นี่ครับผม แห่แรกครับผมแห่แรกมันหมานครับ นี่ครับผม ทมจะนับนี่ครับ
อาซาเนี่ยเขา
ทมจะนับผมทีมงานคุณภาพครับ
เอาไปอันตัวบองทำไมอันตัว
ครับไตร
อันชอบไอ้บองทำไม
เดือดเลยครับไตรครับ ตัวนี้เราก็จะไปทำปลาเผาครับ เมืองเลย
เอากูเต็มเต็ม
นี่ครับผมจะแดงครับ
ตีนเลยวันนั้นของดีของเขาดีจริงๆ
บะเมียเราจะแดงด้วยมาเด้อมันไม่หลับเดียว
เด็กมีหลับ
สีมัดตัวตู้จะแดงเนี่ย
ที่บอกกิมโซซีดิแต่กิมซีเลยกิมซีแต่นี่
ที่มัดซีจะแดงนี่
กี่ชอบอ่ะนี่ก็
เก็บนี่ชนะเก็บมัน เก็บไหม
นู่นพระเจ้าเราปันพระเจ้านู่
เก็บนี่จุดฟังนี่ เออหน้าบ้านน้องมุยอยู่เลย
เตะจรังนี่แล้ว
เตะจรังนู้นไปว่าตาตะกุนเงี้ยจับยาเลยมั้ง
คนเซฟ
วันไหนทุ่มหวานนี่เปิ้ลก็ไอเลยอ่ะเตะเรียบเลย ลีสนัง
เดือด
มาทุ่มอะไรนี่ เรา คุยเลย แบบเรื่อง
นู่
นู่
สาวเราตีนะ
มันแก้เลย
เน่รู้จิตเน่
ต้องแก้มั้ง
ไม่หน่วยหนู ตัวนี้นี่ครับ กูว่ากู
บ่ทำไปบ่
สลีไตรจุล
โอ้
ทมบ่
ตัว
ทมไหม อีน้องจิโร่บ่
ฮะ ใช่
จิโร่อยู่มาตุ้ง
ว่ามัน
ปรือ
ช่วยสมัยจังจมูกนั่น
ถัดสองโอ้นูเวียนูหมอยนูทำนั่นนูโอ้โหกี่ตุ้ย
รุ่มหน่อย เลยจุ่มหน่อยรุ่มหน่อย
รุมตู้เลยบ่จองตู้เลยโกยตู้
อยู่กลางท่าน
อยู่กลางนั้นอยู่ตีมวยติดโรตีมวยติด
ทำเบะคิวเลย จุดนับ ไอ้มึงทอเลย
อ่อนมือเตะ
ไอ้จุนเนี่ยนะ
เงินมุ้ย อัดพระจึงไหม
ลองจับเนี่ยแล้ววะบองทำไมลองอยู่ทมทำไม
จับเลิงเยอะจับเลิงอ่ะ
มันไม่จับมันต้องบองสาว
พ่อตาไตร
ฮะ
ข้างนี่
เออน้องสาวทำไมทม
ทุ่มหลังข้างไหม
มึงจับเลย ตามมันวะ จังเลยเจ้าวะ
เลิงยามที่ไหน
เอาวะ รู้มันเริ่มยังไง
ตรา
นู่นตราเลย
น้องสาวทำไม
ไปตาโรยนะไปตาบ้านนะรุมตู้แล้วยังเป
ลุงดูเลยรู้เลย เฮ้ย
อ๋อเคย
สวาลิงครับลิงครับตอนนี้สวาเสร็จแล้ว
ลิงแล้วลิงแล้วลิงแล้ว
ลิงแล้วลิงแล้ว ตอนนี้เราก็เอาขึ้นแล้วครับ นี่ครับผมเติมตัว
ตัวแน่ตัว วิจารณ์เริ่มมานมาเอ้ยวะ
เติมตัวบนพระเจียงครับผมเนี่ย
ปล่อยด้วย
เลย
ครับเติมตัวบนพระเจียงเลยครับ
มีที่วู ยูรอจรูสัน
โอ้ยจุดไหนก็ได้
โส
ไม่จะมาจรูเลย
ฮะ ไปมาไป
นี่เมื่อทมแล้วนี่
ฮะ อ่ะปหมอบ่
บ้านไปแกล้งไปกระเมะ
เป็นไงเป็นไงด้วยไรไอ้ไม่นี้
แต่ ไม่ซี่แต่เตรเนแต่ไกลเด้อแต่ตัวยังซี่แต่ตัว
ไอ้เตื้อ ไรมันสกาเตื้อ เอาใส่ถุงมา
รอติดตามตอนต่อไปครับผม จุ๊บจุ๊บจุกรู